เปิดออก ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน <laughs> ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมาสีข้าวหรือเอาข้าวมาสี ที่นี่คือที่ใด สีข้าวและเอาหำมานำ กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า สวัสดีตอนใกล้สิเที่ยง มื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้ไปแกงบ้านตุ้ยๆ เลยพี่น้อง กลับลงมาแต่ปากช่อง เธอเอาแต่อันใหญ่ อย่าเอาอันน้อย คร้านแกะ เลือกหาเลือกเอา สวัสดีตอนเที่ยงๆ จ้า เอาถุง ถุง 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 หาเลือกเก็บเอาโลด เพราะว่าเจ้าของเขาอนุญาตแล้ว หาเก็บเอาแต่อันใหญ่ๆ มัน นั่นสิได้ อันใหญ่ๆ มันมีแต่อันน้อยเนาะ เอาจัก มันก็หลาย แต่ว่ามันน้อยนี่ เบิ่งแน่นี่นะเธอ กักสากอีนี่ก็ขี้คร้านแกะแล้วบ่ โอ้ย อันใหญ่ๆ มันอยู่ไส จะได้อันใหญ่ๆ ก็สิมียาก มีแต่แหนงน้อยๆ แท้เฮ้ย ได้แต่มันบ่ยาวนี่ ส่ำเนี่ย ส่ำเนี่ย มันยังน้อยอ่ะ มันอยู่อันใหญ่นะ หึ กอไหนก็มีแต่อันเล็กๆ เหรอ โอ้ย มันหมดโยดมันคือว่าล่ะ สีขยาอยู่หากมีแต่แหนงน้อยๆ มันก็คร้านแกะแล้ว เอา เอา ตะหมู มีบันไดขึ้น ตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้ย จักเหม็นนะใส่ โอ้ เวอร์เวิน โอ้ย มันคือบ่ป่งบ่ มีแต่อันน้อยๆ ไก่ก็ได้ แต่มันตื่น ได้ไหม ทองเทิงมันคือบ่เสียขลาดอยู่นะ ทำไมมันไม่ยาวอ่ะ มันยังไม่ยาวเลย เนี่ย คันได้ซ้ำนี่ก็ยังไคเด้อ โอ้ย อันนี้แหละ ขยาอยู่ ของเป็นแต่แหนงน้อยๆ พอดีคร้านแกะ นอนกระดือกึ่งดึงอยู่ ตึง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 ได้แล้ว ฮะ ไสนอน
นี่เด้ ในมือเห็น
โอ้ มีแต่คอกหมู ครอกหมู หน่อไม้บงสิเอาอยู่บ่ พี่มาเบิ่งก่อนสุดท้าย ถึงสิเฒ่าอายุเข้าแม่ นอนหลับอย่างสำบาย นอนกระดึกกระดึงอยู่ ถึงสิแก่แต่ใจฮักเดียว พี่เธอไปเกาะพี่ เราทางอ่ะ ต้นงวงช้าง เขาเจ้าไว้ต้านมะเร็งนะเนี่ย เนี่ย เป็นสมุนไพรได้นี่ คุมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้ว ใหญ่บ่ โอ้ย มันแข็ง มันคนนั่น โอ้ย เธอ มันบ่ได้เป็นตากินได้นี่นะ เอา ให้มันได้จักโลนี่นะ ก็ได้ไปตื่ม นี่อันหนึ่งเฮ้ย นี่ ถ้าเป็นหน่อไม้นี่นางสู้ตายอยู่ค่ะ ของมาร์กจ้ะ ตัวนั้นมันอัน เฮ้ย ให้มันขึ้นกัน ทำไมมันไม่ใหญ่วะ เนี่ย ให้มันกากสากอยู่ซ้ำเนี่ย แหนงกากสากก็มีแต่แหนงน้อยๆ หมุนรถเฮ้ย หมุนรถ เอาบักใหญ่นึง
เจอหน้าฮอนด้า
บ่มีดอก
ไปขอใหม่ ขอนำ
บ่ ขึ้นรถเฮ้ย หมุนรถเฮ้ย เจ้าเก่งอยู่แล้ว เจ้าเก่งๆ คนอีหยังทั้งหล่อทั้งเก่งพุ้น อุ้ย เก่งกันเรา หมุนก็ไผยุกๆ หมุนรถเฮ้ย หมุนรถ บ่มีแตนดอก <laughs> ถ้าเจ้าขึ้นไปหั่นน่ะ มันสิเห็นหลายอันอยู่หั่นน่ะ ปีนเลย หมุนหมุนเฮ้ย โอ้ย เก่งอีหลี เก่งอีหลี บักหลาย นั่นเด้ หักอาจจะที่ต่ำๆ หน่อยเด้อ โอ้ย เก่งอีหลีหล่อ เก่งอีหลีหล่อ ได้อันใหญ่ หมุนเข้าไปอีกเฮ้ย ยังอยู่บ่จัก
ยังใช้เมียนเดียวนั่นแหละ
<laughs> น้อยงูฉกผัวกูตายเด้อสู มีแต่หยองมัน หยองมันไป โอ้ยเนาะ แนบลงต่ำๆ แนบลงต่ำๆ ด้วย แนบลงที่ต่ำๆ ดู ม้างลงโลดเฮ้ย ลงมา อย่า หักลงมาเฮ้ย หักลงมา เอาลงมาพุ้นจนมันเหี่ยวหมดเลย อ้าย ทางนี้ข่อย ยังมีอีกบ่ จะแนมลงต่ำๆ ดูหามันฮอกกระเสียกพะโวขึ้นมา นี่พอได้เยอะ กินอีกแล้ว จับมันหมั่น จับมันหมั่น
กินจนคันท้ายเลย
ไปอาบน้ำอยู่เฮือนแม่เสี่ยวพุ้นปะนะ
เป็นบะ
แน่ผลตอนน่ะอาเจ้าก็มี
แต่อันเดียวนี่ มันมีอันเดียวนี่
เออ ลงมา เดียวก็ลงมา ได้ถึงโลไหม พี่น้องเอ้ย ได้ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ เอาไปแกงกินเที่ยงอยู่บ้านโต้ยโต้ยกันจ้า หากินหน่อเมืองหน่อไม้นี่แหละ เข้าปงเข้าป่ากับว่าท่านมีแนวหา นางว่าสิไปหาอันแมงแคงมาเติมอยู่ ได้หรือมอ นี่ฟาร์มหมูใหญ่ อันนี้มีแต่แม่พันธุ์ นั่นฮีแดงหวดๆ อยู่ อันนี้มีแต่แม่พันธุ์ของเราเบิด อันนี้หน่อไม้บง หน่อไม้บง นี่แหละพี่น้อง ต้นอันพร้าวที่นางซีมาปีน เธอ ต้นนี้แหละ <laughs> ต้นหนาเธอนี่ นี่แหละจ้า นางซีมาปีน ปีนน่ะจนจะตาย มาปีนบักพร้าวหาว ลายอยู่บ่ ถึงสิเฒ่า อายุเข้าแม่ ถึงสิแก่แต่ใจฮักเดียว ใจสิหัง มาขอของเกี่ยว สายเอิน เจ้าก็แท้ชนะ หาไงตา หาไงตา ใช้ซิงอยู่ในไส
หาหน่อไม้หยัง
จ้า หาหน่อไม้จ้า ซิงอยู่ในไสจ้า
อยู่โรงสีน่ะ ใครประตูเข้าไปมันสิมี ซั่นก็อยู่ในตารางเฮือนมันน่ะ มันสิมี
ตารางเฮือนมัน ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ มาเอาไว้ให้มัน ประมาณโลนี่แหละ
มื้อแกงโลด ด่ามึง
บ่มีผักขาบ่ยาย
เออ ตอบมีอยู่ตอบ
ขาบ่ปง
อันนั้นเฮือนโลมันสิอึดผักขา
เดี๋ยวฝากไว้ให้มัน หมายความว่าแนวใด เดี๋ยวบัด เดี๋ยวพ่อมันพุ่นละจังสิให้มันซะ ได้อยู่จักเถอะ เอาลูกพอได้เซอร์ขนมหน่อยบ่าย หาได้ถือขนมนะอีบ่าย หาใช้ ฮะ ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวพอมาเพิ่นจังสิให้ แขนไผบักน้อยนะ
อันบักรวย
อ้าว
อันนี้เจ็บอันนี้เดี๋ยวมา แม่เพราะมันก็ไข้อยู่ในนี่นะ ตกเตียงเฮือนนาพระคุณ
เออ
บ่ได้ตกได้ดีดอกนี่ คันบ่ายนี่เจ็บแล้วนะ นี่นะ นี่แล้ว
มันผลิก
เขาว่ามันผลิก
มันผลิกแล้วขนาดนั้น
อันให้ลุงพาไปอยู่ แต่ว่าเราว่าพามึงจะก้อนละว่า
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปบ้านตุ้ยๆนำกัน ใส่น้องว่าหน่อไม้ใหญ่นะ เอาไปตื่มกัน โอ้ย เฮ้ย เอาพระ เอามีดมาตัดเลย โอ้ เอามีดมาตัดเอานี่นะ หน่อบักโลงหนึ่ง ไปตื่มนะคะ <laughs> หน่อยาวเจิกเดิกเลย ตื่มกัน เออ ตื่มกัน ว้าว พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ เออ หามาแต่บ้านนะ แกงหน่อไม้แซ่บๆอีกแล้วจ้า วันนี้ มันแก่แท้ มันแก่โพด หน่อไม้เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงน้อง แก่เลยบ่ หน่อเดียวก็ได้บักหลาย ส่วนนางตุ้ยนี่ไปจกเตาพี่น้อง ต้มหน่อไม้ถ่านะ สาก่อน สาก่อน หาหน่อไม้มาแกะจ้า แกะช่วยหน่อยลีโอ
ขยับไปเดี๋ยวเขาจะปูสาดให้
หาแนวมาใส่ขยะหน่อย เอาไว้นี่ก่อน ข้าวก็บ่อยาก บึ้ย อ้าย แต่มันย่างโซลีลาคักแท้นะ
โห ยังเจ้าเอื้อยอยู่นะ
ข้าวอยากก็กิน มือเธอดูกล้องด้วยนะคะ
ลืมไป เอาบุญนะพี่เอ้ย
ได้ยานางบ่
เออ ได้อยู่
ได้มาโบกบ่
เป็นเตี้ยมาโบกนะ มาข้างนะ
ผู้อย่างนี้กับผู้อย่างนี้ก็มาแกล้งที เอาหน่ออยู่ที่หน่อเดียวกันจบเลยเนาะ บ่ต้องไปปีนของมึงให้
โอ้ย ซ้ำนี่ มันบ่ได้หลายเลย เอ้ย แกงได้หลาย นี่เสี่ยวมาลาเจ้าว่าอยาก มาได้บ่
เจ๊มาลาสิมาบ่
ดู ก็เปียก
สวัสดีจ้า มาเด้อแกงหน่อไม้แกงเด้อ วันนี้สิแกงหน่อไม้เด้อจ้า
มีบ้านไผที่บ่ฮ้อนแน่บ่ ประเทศใด เอ้ย ประเทศใดบ่ ทางบ้านไผที่บ่ฮ้อนแน่ ทางบ้านข้อยนี่ฮ้อนคู่มื้อ ฝนก็บ่ตก
เจ้าน่ะฮ้อนกว่าหมู่เอ้ย
ว่าอีหลีหน้าฮ้อน
กินข้าวก็บ่แล้ว
<laughs> หน้าฮ้อน คนขี้ฮ้อนน่ะแฮงฮ้อนอีหลี บ่ได้เว้า แต่สิเราบ่อยากออกไปไส ออกไปไสเฮิงๆ บ่ได้แล้วมันฮ้อน หน้าฮ้อนนี่เว้าอีหลี ข้อยอยากไปอยู่เกาหลีเด้ อยู่ประเทศที่หนาวๆ นี่
ข้อยมาเกิดอิหยังอยู่พี้ เกาหลี
ข้อยคือบ่เกิดประเทศ <laughs> ข้อยคือบ่เกิดอยู่ประเทศที่หนาวๆ เนาะ บัดคนที่หนาวๆ ผัดโหยหาความฮ้อนเนาะ บ่ได้เว้าใด มันก็แปลกกัน บัดประเทศที่หนาวๆ เพราะว่าโหยหาความฮ้อนก็บ่มี มีแต่หนาว
บ้านเฮานี่แหละมันดีที่สุด มันมีสองฤดูนั่น บ้านเขาเจ้าแต่ว่ามีแต่ฤดูเดียว บ้านเฮา
ข้อยเพิ่นมักอากาศหนาวอะ
โอ้ย หนาวอยู่มาปีแรกจนเหี่ยวออกมาก็ได้เด็ดถิ่ม ผมก็บ่ไหวนะคะ โอ้ย น้องไม้มันจะบ่คายบ่ ขนมัน
ไผมียาขายเหื่อบอกมาขายข่อยเด้อ
ก็ดีเลยเฮ้ย มันเหื่อหลายนะ
แม่ พ่อเขาบอกว่าอะไร คนแข็งแรง พ่อข่อยว่าเหื่อหลาย ข่อยเคยไป
เหื่อหลายคือกันเลยนะ
ข่อยเคยไป
แต่พอเฒ่าไปผมมันก็บ่ค่อยมีเหื่อ
ข่อยเคยไปรักษาโรคเหื่อได้ แต่ว่าพ่อข่อย ตอนพ่อเพิ่นเสีย ไปแล้วข่อยไปเอายามากินเนี่ย ช่วงหนึ่ง กะไปเอายาโฮงหมอแล้วไปเอ็กซเรย์ ไปตรวจอยู่โฮงหมอ เพราะว่าเหื่อมันออกหลายเด้ ก็เลยไป บูเขาก็บวกยามาให้ มันกะไคแน่อยู่ได้ เหื่อมันแบบว่า สมมุติว่าเหื่อมือเหื่อตีนมันออกจังซี้ มันออกหลาย เวลามันออก ข้อยก็เลยไป พ่อข้อยพาไปตรวจไปเอ็กซเรย์ก็เบิดหลายอยู่ เขากะ เขาก็ให้ยามากิน
หมอลาว
อยู่หมอลาวนี่แหละ ไปตรวจอยู่ปากเซเอง อยู่โรงหมออยู่ปากเซแต่ก่อนเนาะ สิข้ามไปฝั่งไทยมันก็มันเสียเงินหลายไง แต่ก่อนเงินก็บ่ค่อยหลายปานใด บ่ค่อยมีเงินหลายปานใดแต่ก่อน เลยไปตรวจอยู่ลาวเฮา เขาก็เอายาให้กิน จักยาหยังก็หลายแน่แหละ เขาเอามาให้ เขาเอาให้มาน่ะ เบิดหลายแสนอยู่เด้อ แต่ยาก็ ไปตอนนั้น ก็ไปเอายามากินก็ดีขึ้นได้ ก็ไคแน่ แต่พอเสียไปเลย ขึ้นมาอยู่กรุงเทพฯก็เลยบ่ได้สนใจเลย พอเลย
วันนี้งดเดินป่าจ้า วันนี้ไม่เดินป่าค่ะ แต่ว่าตุ้ยๆนี่จกเตาจ้า งดเดินป่าจกเตาคือเก่า ตาย ฮ้อนๆนะนี่นั่งเข้าเตานะพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะเว้า ซ้ำจะฮ้อน แต่ยังบ่ทันได้โทรถามบ่าวเอื้อบ่าวน้ำ อำมาลาก็ว่าอยากอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวสิโทรถามนางอยู่ ถ้านางสิมา เอ้า ทำไมเขาว่าให้เจ้าเป็นดังไฟ
ลืมเจ้าค่ะ
ดังติดไหมคะ ดังให้มันติดนะ ดังไฟพี่หน่อย ถ่านเต็มเตาเจือกเพือกเลย แล้วเราก็จะมาแกงกัน พี่น้องเอ้ย ได้ติดตามตอนแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนค่ะ มีหาแล้วก็แกง แกงแล้วก็กินนี่แหละค่ะ มื้อนี้บ่ไปไสนะคะ มันแดดแล้วค่ะ ฮ้อน งดเข้าป่า 1 วันก่อน มื้อใหม่ซะก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สบายดี
ติดตามแกงหน่อ